สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแม่เหมียวแล้วก็ เอฟ ซี นักแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนเด้อค่ะมื้อนี้คือเสาร์วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อค่ะคุณครูแม่เหมียวก็ยังมาทำงานอยู่ที่โรงเรียนนะคะมื้อนี้มีมีแขกจากจังหวัดตราดเนาะค่ะเพิ่นมาเยี่ยมโรงเรียนก็เลยพากันมาต้อนรับแต่เช้าๆคุณค่ะเนาะตอนนี้กำลังรอรับเพิ่นอยู่นะคะก็ มาเว้าเรื่องหมอลำซะก่อนเนาะค่ะเมื่อคืนนี่ก็เบิ่งการแสดงของหมอลำเพิ่นแล้วก็โอ้เนาะค่ะขนาดฝนตกฝนห้ำเนาะพี่น้องก็ยังไปให้กำลังใจอยู่โอ้ยแบบล้นหลามลานแตกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ก็คือมิติใหม่ของวงการหมอลำไปบ่ว่าจะไปเล่นทางใดมีอุปสรรคอีหยังก็แล้วแต่มันก็บ่เป็นอุปสรรคในการเบิ่งการชมหมอลำของพ่อๆแม่ๆเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็มี เอฟ ซี หลากหลายอ่า เอฟ ซี ของไผของเฮาบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี มานะ เอฟ ซี ต้นน้ำ เอฟ ซี น้องนั่นน้องนี่เนาะค่ะทุกคนก็ไปให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดอย่างล้นหลามซึ่งเฮาก็เห็นแล้วเนาะค่ะว่านี่คือฐานความสุขของพ่อๆแม่ๆนะคะก็คือการเบิ่งหมอลำนำกันว่างบางคนก็ไปหน้างานบางคนก็เบิ่งทางออนไลน์เนาะค่ะนี่ก็คือสิ่งที่พวกเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกัน เห็นอุ๋งอิ๋งออกมาแต่ละเทือแต่ละเทือเนาะพ่อพ่อแม่แม่หน้าฮ้านก็โอ้ยมาไล่ของคอมาไล่ติบใส่มืออย่างแน่นหนาคือเก่าเนาะค่ะดีใจนำอุ๋งอิ๋งนะคะในการที่จะได้รับการติดต่องานจาก อ่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้หรือจาก บริษัทนั้นบริษัทนี้เนาะที่กำลังพลั่งพลูเข้ามาให้อีหลาได้เป็นตัวแทนในการรีวิวสินค้านะคะนี่ก็คือสิ่งดีๆที่เห็นเนาะค่ะจากความ โด่งดังความฮักความแพงของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำน้องเฮาก็ถือว่าเด็กน้อยผู้หนึ่งนะคะตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีเขามาสานฝันของเจ้าของได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่เป็นเกียรติแก่ชีวิตของน้องในการเป็นนักแสดงก็ขอยินดีนำนะคะยินดีนำทุกๆรายการทุกๆกิจกรรมที่น้องเฮ็ดเด้อค่ะอุ๋งอิ๋งเด้อก็คล้องใจที่ฮักของแฟนเพลงแบบนี้ไปต่อต่อไปเรื่อยๆอ่าน้องมานะก็บ่สำบายนะคะก็ขอให้หายไวๆนะคะก็เห็นภาพเพิ่นนั่งจ้องง่องหลังจากแสดงแล้วอยู่เทิง ยังก็ปั๊มน้ำมันนะคะก็ลิตนเด้บักหลาเอ้ยเนาะค่ะเพราะว่าฝนฟ้ามาดูตากฝนตาก อากาศเนาะตากฝนอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงก็เฮ็ดให้เจ็บไข้ได้ป่วยง่ายพ่อพ่อแม่แม่ของน้องมานะทุกสู่คนก็ให้กำลังใจบักหลาหายดีๆเนาะแต่ว่าอยู่บนเวทีบักหลาก็บ่ได้น้อยหน้ากับไผเลยเด้อเห็นพ่อพ่อแม่แม่ก็มาให้กำลังใจล้นหลามคุณครูแม่เหมียวเห็นอยู่เด้อ <laughs> ให้หลายคนไปให้มาไล่นำใจไปถ่ายรูปกับบักหลาด้านหน้าเวทีคุณครูแม่เหมียวกับพ่อพ่อแม่แม่อีกสุขุทุกคนก็ให้กำลังใจบักหลาเซาไวๆนะคะแล้วก็แสดงผลงานให้เฮาได้เบิ่งได้ชื่นชมชื่นชอบลงมาเวทีก็สิอยากเมื่อยแน่เนาะปัญหาอยู่เทิงเวทีก็ดีดดองดองทำหน้าที่ของเจ้าของได้เต็มที่เนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นแดนเซอร์บ่ว่าจะเป็นนักร้องคนอื่นๆ เทิงเวทีทุกคนก็เต็มที่นะคะเพราะว่า อ่าคล้ายๆว่าองค์ลงเนาะหน้าที่ของไผของเฮาเวลาถึงเวลาต้องทำงานถึงเวลาต้องแสดงทุกคนก็ต้องทำให้มันเต็มที่เพราะฉะนั้นก็ ให้กำลังใจนะคะฝนฟ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงการเดินทางช่วงนี้เนาะมันก็เป็นหน้าฝนฝนก็ตกดุนะคะการเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าให้ปลอดภัยทุกคนนะคะแล้วก็อย่าให้เป็นไข้เป็นไอนะคะเป็นไข้เป็นไอปุ๊บการแสดงออกมาอาจจะบ่เต็มที่เงียนแล้ว อ่าแสดงแล้วมันก็สิเมื่อยเนาะค่ะเนาะก็ให้รักษาสุขภาพสุขูสุคนเด้อพ่อพ่อแม่แม่ก็คือกัน อ่าซอยกันเบิ่งอ่ายอดวิวเนาะค่ะซอยกันเชียร์ซอยกันแชร์เพลงของน้องมานะกะตอนนี้ก็ สามแสน กว่าๆแล้วก็ถือว่าสุดยอดนะคะในการ อ่าดันน้องเนาะค่ะ เฮาก็ดีใจว่าเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบจนคู่มือนี่นะคะก็จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี น้องมานะนะคะหรือ เอฟ ซี ของน้องอ้อมแอมนะคะน้องต่างๆหรือแม้กระทั่งทีมแดนเซอร์นักแสดงตัวตลกนะคะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ อ่ามีความสุขเมื่อมีความสุขแล้วก็ ก็มีน้ำใจให้กับน้อง ให้กับน้องให้กับลูกๆหลานๆทุกคนนะคะได้เป็นกำลังใจให้ฝันของน้องๆลูกๆเป็นความจริงนะคะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่พวกเฮาได้เห็นในวงการหมอลำที่พ่อๆแม่ๆรุ่นใหญ่รุ่นสวต่างๆเฮ็ดอ่า หยังก่อกดไลค์ก็บ่บ่เป็นเชียร์แชร์บ่เป็นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เก่งได้ค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นก็ว่ากันเก่งแล้วเอาอยู่เบิดมือนะคะเพื่อหยังบ่ทุกคนถามว่าเฮ็ดไปเพื่อหยังเพื่อให้กำลังใจกับน้องเนาะค่ะว่าเมื่อมีผลงานเพลงบ่ว่าจะเป็นของไผก็แล้วแต่เนาะค่ะก็ให้กำลังใจเด้อค่ะเอามื้อนี้วันอาทิตย์คุณครูแม่เหมียวขออนุญาตซะก่อน ไปทำหน้าที่บ่มีมือวันหยุดวันหย่อนเด้อคุณครูก็ได้แต่ว่าเบิ่งหมอลำก็บ่เคยขาดจักมื้อทำงานก็บ่เคยตกบกพร่องเพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นอ่าวันหยุดที่แสนสนุกของครอบอ่าของครอบครัวหลายๆคนหลายๆท่านแล้วก็เป็นมื้อที่มีความสุขในการเบิ่งหมอลำนำกันไปทำงานก็ขอให้มีความสุขเด้อค่ะเอาขอบคุณสุขุสุขคนจ้าสวัสดีค่ะ